นับต่อจากนี้ไปนะครับท่านจะได้ ชมนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในที่จะได้รับดอกไม้ช่อดอกไม้แห่งความรักในวันนี้ไปนะครับ และใครจะเป็นคนที่จะสละโสดคนต่อไปนะครับ คุณนับเลยนับเลย
นับหนึ่งค่ะ สองสามค่ะ
มากันแล้วนะครับ
ก่อนอื่นขอสัมภาษณ์ก่อนค่ะผู้ได้รับช่อ
ขอเชิญบนเวทีเลยนะครับ
เชิญเพื่อนเจ้าสาวค่ะ
เชิญบนเวทีเลยครับ
เชื่อหรือยังคะว่าจากประสบการณ์การเป็นพิธีกรแถวหน้าค่ะ
แถวหน้าใช่ไหม
ใช่
ส่วนใหญ่แล้วจะโยนขึ้นสูง
ใช่ค่ะเมื่อโปรเจกต์ไทถ้าเราคำนวณยกไม่
ที่ตำแหน่ง ครับถ้าเราดูองศาของการโยนนะครับจะขึ้นสูงนะครับ
ใช่ค่ะขอสัมภาษณ์เล็กๆนะคะตรงกลางเลยค่ะตรงกลาง สัมภาษณ์นะคะชื่อค่ะแต่ว่าเราก็รู้จักกันแล้วแต่ว่าคนอื่นจะไม่รู้จักอ่ะขอกล่าวชื่อแล้วก็เป็นเพื่อนของเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาว
ครับ ครับ
ชื่อดาค่ะ เป็นเพื่อนของแอนค่ะ
เป็นเพื่อน
สมัยเรียนมัธยมค่ะ
กล่าวอยาก อันนี้แอบกระซิบเพราะเป็นเพื่อนเหมือนกันอันนี้คือเจ้าสาวคนถัดไปค่ะมี plan จะแต่งงานสิงหานี้ นางเลยมาคนแรก นางทำการบ้านมาแล้วค่ะเพราะนางจะแต่งงานนะคะ
อ๋อ
เห็นไหมคะเห็นไหมช่อดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์ค่ะได้แต่งงานทุกคน ค่ะงั้นก็ขออยากให้อวยพรให้กับเพื่อนให้เพื่อนแล้วก็ให้พี่เจมส์
ครับ
ขอให้แอนกับพี่เจมส์นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็มีหลานๆ ให้เพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆ แม่ๆ ปลื้มนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ